You're listening to The Summary.
เอาล่ะครับ มาเจาะลึกกันเลย วันนี้เรามีรายงานวิเคราะห์การเมืองไทยที่เอ่อค่อนข้างร้อนแรงมาก ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของการเลือกตั้งครั้งสำคัญวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี่เอง
ครับ แล้วคำถามใหญ่ที่รายงานนี้พยายามจะตอบก็คือท่ามกลางวิกฤตที่รุมเราเนี่ยพรรคไหนคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ
คือบริบทมันซับซ้อนมากนะคะ ต้องไม่ลืมว่าเราเพิ่งผ่านสุญญากาศทางการเมืองมา
ครับ รัฐบาลเพื่อไทยล้ม
ใช่ค่ะ ผู้นำถูกถอดถอนไปถึงสองคนซ้อน จนคุณอนุทินต้องเข้ามาเป็นนายกรักษาการ
ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าสัญญาประชาคม สี่ เดือน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มีความหมายมากกว่าปกติเยอะเลย
รายงานนี้เขาวิเคราะห์ สาม พรรคหลักเหมือนศึกสามก๊กเลยนะครับ มีพรรคประชาชนเพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทย
ค่ะ
ภารกิจ Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา ว่าใครมีจุดแข็งจุดอ่อนยังไง แล้วทำไมรายงานถึงกล้าฟันธงเลือกข้างใดข้างหนึ่ง
น่าสนใจมากค่ะ
งั้นมาเริ่มกันที่พรรคแรกเลยพรรคประชาชนที่ก็คือร่างอวตารใหม่ของพรรคก้าวไกลนั่นเอง รายงานเรียกพรรคนี้ว่า ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง
จุดยืนเขาชัดเจนมากค่ะ ชูนโยบาย สาม Ds เลย คือ demilitarization
ปฏิรูปกองทัพ
demonopolization
ทลายทุนผูกขาด
และ decentralization หรือการกระจายอำนาจค่ะ ซึ่งฐานเสียงหลักก็คือคนรุ่นใหม่ คนเมือง คะแนนนิยมเลยยังนำอยู่
แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดที่รายงานชี้ไว้ คือไม่ใช่คู่แข่งทางการเมือง
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า นิติสงคราม หรือก็คือการถูกยุบพรรค ซึ่งมันเป็นเหมือนประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอยมาตลอด
เป็นความเสี่ยงที่ต้องแบกรับ ทีนี้มาดูฝั่งยักษ์ใหญ่ที่กำลังเซอย่างพรรคเพื่อไทยกันบ้างครับ รายงานวิเคราะห์ไว้ดุเดือดทีเดียว
อืม พรรคเพื่อไทยกำลังเจอปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือหรือ credibility gap อย่างรุนแรงเลยค่ะ
จากการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วครั้งที่แล้ว
ใช่ค่ะ ที่มันล้มเหลวไม่เป็นท่า การเดิมพันรอบนี้ของเขาก็เลยเป็นการส่งคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์หลานของคุณทักษิณชินวัตรมาเป็นแคนดิเดตนายก
อืม เพื่อสร้างภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่แก่นนโยบายก็ยังเป็นประชานิยมแบบเดิม อย่างดิจิ t a ลวอลเล็ตแล้วก็ประกันรายได้ สามพัน บาท
คำถามสำคัญก็คือ คนจะกลับมาเชื่อใจได้อีกครั้งหรือเปล่า
นั่นคือคำถามใหญ่เลยค่ะ
มาถึงพรรคที่ สาม ครับ พรรคภูมิใจไทย ที่รายงานเรียกว่าผู้จัดการรัฐบาล หรือ The Manager ตรงนี้น่าสนใจมาก
ยุทธศาสตร์ของภูมิใจไทยคือกินทีละคำค่ะ คือไม่เล่นใหญ่ ไม่ไปแตะโครงสร้างอำนาจเดิม
แต่เน้นใช้ระบบบ้านใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรทางการเมืองที่เหนือกว่า มีคำวิจารณ์จากคุณชวนหลีกภัยด้วยซ้ำว่า เป็นการเมืองแบบเลือกปฏิบัติ คือให้งบเฉพาะพื้นที่ที่เลือกตัวเอง
จุดแข็งที่สุดก็คือความเป็นพรรคที่เอ่อเข้ากับใครก็ได้
ถูกต้องค่ะ เน้นนโยบายที่ทำได้เลย อย่างพักหนี้ สาม ปีอะไรแบบนี้
พอเอามาวางเทียบกันแบบนี้แล้ว นโยบายเศรษฐกิจของแต่ละพรรคก็สะท้อนภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อย่างพรรคประชาชนนี่คือเสนอรัฐสวัสดิการทั่วหน้า เป็นการรื้อโครงสร้างเลย
เหมือนสร้างตาข่ายรองรับทางสังคมแบบถาวร
ในขณะที่เพื่อไทยจะเน้นอัดฉีดเงินระยะสั้น ส่วนภูมิใจไทยก็เหมือนให้ยาแก้ปวด คือลดรายจ่าย
แต่ไม่ได้แก้ที่ต้นตอของโรค
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเรื่องโครงสร้างอำนาจก็ต่างกันสุดขั้วเลย พรรคประชาชนต้องการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ผ่านสสรที่มาจากการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ภูมิใจไทยคือปกป้องรัฐธรรมนูญเดิม
ใช่ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ก็จะมีการทำประชามติในวันเลือกตั้งพอดีด้วย
ฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ย แต่ละพรรคก็มีทางของตัวเองชัดเจน แต่ทำไมบทสรุปของรายงานถึงชี้ไปที่พรรคประชาชนว่าเป็น the best option ครับ ทั้งๆที่ก็ยอมรับว่าเสี่ยงโดนยุบพรรคสูงมาก
คือเหตุผลในรายงานเป็นเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ เขาให้เหตุผลว่าประเทศไทยเราติดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวงจรอุบาท
เลือกตั้งแล้วก็ถูกล้มล้าง
วนแบบนี้มันนานเกินไปแล้วค่ะ แล้วการประนีประนอมแบบเพื่อไทยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันล้มเหลว
ครับ
ค่ะ แม้จะต้องเจอกับแรงต้านจากกลุ่มอำนาจเดิมมหาศาล
ถ้าอย่างนั้น บทสรุปก็คือการเลือกระหว่างการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่เสี่ยงสูงของพรรคประชาชน
กับการคงอยู่ในระบบเดิมของพรรคอื่นที่อาจจะดูปลอดภัยกว่าในระยะสั้น แต่ก็อาจจะนำไปสู่ภาวะชะงักงันเหมือนที่เคยเป็นมา
ครับผม
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือรายงานฉบับนี้ทิ้งท้ายไว้ให้คิดค่ะ เขาบอกว่าความเสี่ยงของการไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจหมายถึงการต้องเผชิญกับทศวรรษที่สูญหาย หรือ the lost decade ต่อไปอีก
อืม
มันเลยนำมาสู่คำถามสุดท้ายให้เราไปขบคิดกันต่อว่า ในภาวะวิกฤตแบบนี้ อะไรคือความเสี่ยงที่แท้จริงกันแน่ ระหว่างการลองทำในสิ่งที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หรือการเดินซ้ำในเส้นทางที่เคยพิสูจน์แล้วว่ามันไปไม่รอด